กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับ สวยงามครับนครราชสีมาปล่อยภาพสนามเฉลิมพระเกียรติหลังปรับปรุงแล้วนะครับสวาทแคทครับได้มีการปล่อยภาพสนามเฉลิมพระเกียรติออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยพร้อมใช้งาน สิบหก มิถุนายนนี้หลังปรับปรุงสนามไปนานหลายเดือนครับ วันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกสาม ครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ได้มีการปล่อยภาพสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาออกมาเป็นที่เรียบร้อยหลังมีการปิดปรับปรุงในช่วงที่ผ่านมาครับโดยพร้อมเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม หลังจากมีการปรับพื้นสนามหญ้าเก้าอี้ไฟส่องสว่างเครื่องเสียงสกอร์บอร์ดลู่ยางและห้องพักนักกีฬาด้วยงบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทครับความจุของผู้ชมในสนามได้ติดตั้งเก้าอี้จำนวน สองหมื่น ที่นั่ง ไฟส่องสว่างติดตั้งตามมาตรฐาน เอ เอฟ ซี หนึ่งพันแปดร้อย ลักนะครับโดยส่วนใหญ่ที่กล่าวมาข้างต้นปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วและทางบริษัทผู้รับเหมาเองครับก็ได้นัดหมายส่งมอบงานในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้เหลือเพียงการปรับปรุงภูมิทัศน์อีกเล็กน้อยครับก็จะเสร็จสมบูรณ์และรอการกลับมาของแฟนบอลชาวสวาทแคทเข้าสนามพร้อมเชียร์กระหึ่มกับศึกไทยพรีเมียร์ลีกในเร็ววันนี้ครับ ทั้งนี้ครับทัพสวาทแคทเป็นหนึ่งเดียวที่ยังไม่ได้ลงสนามในบ้านเลยนับตั้งแต่เปิดฉากสี่นัดแรกของศึกไทยลีกปีนี้เนื่องจากสนามของพวกเขาครับปิดปรับปรุงอยู่จึงขอออกไปเล่นเกมเยือนก่อนโดยพวกเขาครับเก็บได้สามคะแนนจากการชนะหนึ่งแพ้สามนัดรั้งอันดับสิบสองของตารางคะแนนนะครับโดยการแข่งขันไทยลีกจะกลับมาลงเล่นกันอีกครั้งในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด ซับสไครบ์ กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ